นะครับข้อที่สี่นะครับ A กับ B เนี่ยนะครับเขาให้มาในรูปมูลฐานนะครับ รูปมูลฐานเลขยกกำลังคูณกันโดยมีตัวฐานเป็นจำนวนเฉพาะ B ก็เหมือนกันเลขยกกำลังคูณกันโดยมีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ นะเขาให้มาในรูปมูลฐานนะครับนะเขาบอกว่า M อ่ะเป็นหรมของ A กับ B แล้วก็ N นั้นเป็นคอรนอของ A กับ B ครับ ยังจำได้อยู่ไหมว่า เราหาหรมหาคอรนอของพวกรูปมูลฐานเนี่ยเราหายังไง จำได้อยู่เปล่า
จำได้ครับ
อืม M เท่ากับหรม ของ A กับ B หรม นะครับมันจะเอาแต่ ฐานที่มีอยู่ในทุกจำนวนเท่านั้นฐานไหนมีไม่ครบในทุกจำนวนมันไม่เอามานะ สังเกตครับ ฐานสองเนี่ย ใน B มีฐานสองไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ นั้นไม่เอานะครับ สังเกตฐานสิบเอ็ดครับใน A มีไหม ไม่มี
ไม่มีครับ
เอองั้นฐานสิบเอ็ดก็ไม่เอานะ หรมจะเอาแต่ฐานที่มีครบในทุกจำนวน ตอบครูก่อนทั้ง A ทั้ง B นะครับมีฐานอะไรอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
สามกับเจ็ดสามกับเจ็ดครับ
สามกับเจ็ดครับ
อ่าอ่า เนี่ย มันจะเอาแต่ฐานที่มีครบนะครับเอาแต่ฐานที่มีครบนะ และจะเอากำลังที่น้อยที่สุดครับ หรมเนี่ยชื่อมันหารร่วมมาก แต่จริงๆอ่ะ มันไม่ได้โลภมากหรอก นะมันไม่ได้โลภมากมันเอาเอาเอาน้อยด้วย นะเออ อ่ะมาดูนะครับอย่างสามเนี่ยนะครับมันเอากำลังที่น้อยที่สุดนะครับ ระหว่างสามกำลังสองกับสามกำลังหนึ่งครับ อะไรที่เป็นกำลังที่น้อยกว่ากัน
สามกำลังหนึ่งครับ
สามกำลังหนึ่งนั้นมันจะเอามาแค่สามกำลังหนึ่งนะครับ ปกติเนี่ยกำลังหนึ่งเขาจะไม่เขียนกันนะแต่ตอนนี้ครูขอเขียนไว้ก่อนเด็กๆจะได้ดูออกว่าเอากำลังที่น้อยกว่านะครับ เอาแล้วนะครับต่อไปเจ็ดนะครับ ฐานเจ็ดบ้างนะเจ็ดกำลังหนึ่งกับเจ็ดกำลังสอง เออก็เจ็ดกำลังหนึ่งนะครับ นะ ย้ำนะหรมมันเอาแต่ฐานที่มีครบในทุกจำนวน และเอากำลังที่น้อยที่สุดเท่านั้น นะครับ เนี่ยมันตรงข้ามกับชื่อมันเลยนะหารร่วมมาก แต่มันไม่ได้เอาอะไรมากหรอกครับมันเอาอะน้อยมันเอาน้อย นะครับ ผิดกับคอรนอครับ คอรนอนี่คือกวาดหมดทุกฐานเลยครับ คอรนอนี่กวาดทุกฐาน นะ คอรนอ มันจะกวาดหมดทุกฐาน เห็นฐานอะไรมันเอาหมดแล้วครับ ไม่เลือกเลย และเอากำลังที่มากที่สุดด้วย ชื่อมันอะคูณร่วมน้อยคูณร่วมน้อยเหมือนกับมักน้อยเนาะ แต่จริงๆไม่ใช่เลย อ่ะ N เป็นคอรนอของ A กับ B ครับ เด็กๆมองไปที่ A มองไปที่ B ครับเห็นฐานอะไรบ้างบอกครูมาแล้ว เห็นฐาน
สอง
เออ
สองสามเจ็ดสิบเอ็ด
สามเจ็ดสิบเอ็ดครับ
เออสองสามเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เห็นฐานไหนมันเอามาหมดเลยแล้วครับ แล้วมันจะเอากำลังที่เยอะที่สุดด้วยนะ ฐานสอง ยกกำลังสามนะครับ ฐานสาม มีให้เลือกระหว่าง
เอากำลังสองครับ
เออ
ยกกำลังสองครับ
อ่ากำลังเยอะสุดก็ต้องกำลังสองเนาะ ฐานเจ็ด มีกำลังหนึ่งกำลังสอง เอากำลังอะไร
กำลังสองครับ
กำลังสองครับ
สิบเอ็ด มีแค่กำลังหนึ่งนะครับ เออ นะก็อย่างที่บอกนะปกติกำลังหนึ่งเนี่ยเขาไม่เขียนกันนะ เออ แปด เก้า สี่สิบเก้า สิบเอ็ด ครูเอาสิบเอ็ดคูณเก้าเป็นเก้าสิบเก้า แล้วเอาเก้าสิบเก้าไปคูณสี่สิบเก้าก่อนแล้วกัน ลดค่าลงหนึ่ง สี่สิบเก้าลดค่าลงหนึ่งเหลือสี่สิบแปด นะครับตอนนี้ที่ครูทำอยู่คือเอานี่คูณกันนะครับ เลขเก้าซ้ำคูณคนอื่น นะ เมื่อจำนวนหลักมันเท่าๆกันอย่างนี้เนาะ ลดค่าไอ้ตัวที่จะคูณกับพวกเก้าซ้ำอ่ะลดค่าลงหนึ่งก่อนสี่สิบเก้าลดค่าลงหนึ่งเหลือสี่สิบแปด หลังจากนั้นใส่คู่ครบเก้าครับคู่ครบเก้าของเลขสี่ก็คือห้า คู่ครบเก้าของเลขแปดก็คือหนึ่ง จากนั้นก็ สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ไปก็เอา สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คูณด้วยแปด แปด แปด ห้า สี่สิบ ศูนย์ทดสี่ แปด แปด หกสิบสี่ทดสี่ หกสิบแปด ทดหก แปด สี่ สาม สอง ทดหกเป็นสามแปด ได้แล้วทั้ง M ทั้ง N M อยู่นี่ N อยู่นี่ โจทย์ให้หา M บวก N โจทย์ให้หา M บวก N นะครับ ครับ